สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการบริบทไบเบิลอีกครั้ง วันนี้เราจะเดินหน้าต่อจากปฐมกาลบทที่สิบสามครับ จำได้ไหมครับ วันที่อับรามยอมถอย เปิดทางให้โลทเลือกก่อน โลทเลยมุ่งไปหาที่ราบลุ่มแม่น้ำจอร์แดนนะครับ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยน้ำและหญ้านะครับสำหรับปศุสัตว์ของเขา แต่ก็ดันไปตั้งเต็นท์ใกล้เมืองโสโดมนะครับ ปักหลักปักฐานอยู่ในเมืองที่ขึ้นชื่อในทางเลวร้าย เรื่องนั้นนะครับเหมือนกับการวางหมากเงียบๆบนกระดาน ก่อนที่ในบทที่สิบสี่นั้นจะเปิดฉากใหญ่เป็นพายุการเมืองที่กวาดทั้งกระดานไปในพริบตา กองศึกจากตะวันออกก็ดังก้องขึ้นมา กษัตริย์สี่พระองค์ยกทัพมาลงโทษกษัตริย์ห้าพระองค์ที่ที่ราบซิดดิมริมทะเลตายนะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าทะเลเกลือนั่นเอง โลกส่วนตัวของโลทเนี่ยค่อยๆถูกดูดเข้าสู่พายุใหญ่แบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ กองทัพเนี่ยได้เคลื่อนเป็นสายยาวนะครับ ไล่กวาดไปตามแนวชายฝั่งของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ ตั้งแต่เรฟาอิม ซูซิม เอมีม จนถึงโฮไร แล้ววกลงมาที่ซาเซนทามานะครับ เสียงกองเนี่ยดังกึกก้องขึ้นเรื่อยๆ จนใกล้เข้ามาได้ยินไปถึงบ้านของโลท ศึกปะทะเกิดขึ้นนะครับ ปะทุขึ้น แต่ก็จบเร็วมากๆ หลุมยางมะตอยได้กลายมาเป็นกับดักชั้นดีนะครับ ที่ทำให้สงครามครั้งนี้มันจบลงเร็วนะครับ เมืองนะครับ ก็คือโสโดมเนี่ย เมืองก็ถูกปล้นนะครับ โลทก็ถูกกวาดไปพร้อมกับทรัพย์สมบัติของเขา นี่แหละครับ คือผลตรงๆที่เกิดขึ้นจากการเลือกของโลทที่ตอนบทก่อนเนี่ยดูสดใสนะครับ ดูมันมีความอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็น่าเศร้านะครับ ที่จะต้องมาจบลงแบบนี้ แต่ข่าวร้ายนั้นนะครับ ก็ได้ลอยตามลมทะเลมานะครับ ก็จะบอกว่าลมทะเลมันก็เอาให้ตรงๆก็น่าจะเป็นลมทะเลทรายนะครับ ลอยตามลมมานะครับ มาถึงหูอับราม เขาจึงรวบรวมชายฉกรรจ์ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผู้ที่เกิดในเรือนของท่านนะครับ โอ้โห ส สามร้อยสิบแปด คนเลยนะครับ ทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางขึ้นเหนือไปถึงดานนะครับแผ่นดินที่เรียกว่าดาน นี่ก็ไม่ใช่แค่การช่วยญาตินะครับแต่มันคือการยืนหยัดนะครับต้านโลกที่วัดค่าชีวิตกันด้วยผลประโยชน์กลางความมืดอับรามได้แบ่งกำลังนะครับแล้วก็โจมตีอย่างฉับพลัน ไล่ศัตรูไปไกลถึง โฮบาเมืองดามัสกัส และสามารถกู้คืนทั้งคนนะครับทั้งทรัพย์สมบัติและโลทด้วยนะครับท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับมือที่เข้าไปช่วยดึงคนเหล่านั้นขึ้นมาจากขอบเหวเลยทีเดียว เมื่อชัยชนะนะครับเมื่อท่านได้ชัยชนะกลับมานะครับกษัตริย์เมืองโสโดมกับเมคีเซเดกนะครับกษัตริย์ซาเลมเนี่ยปรากฏตัวพร้อมกันนะครับแต่เส้นทางของทั้งสองท่านเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เมคีเซเดกนะครับในฐานะปุโรหิตของพระเจ้าสูงสุดนะครับได้ออกมาต้อนรับด้วยขนมปังและเหล้าองุ่นและอวยพรให้อับรามนะครับอับรามจึงถวาย สิบลดหนึ่งนะครับหรือ หนึ่งในสิบนะครับเพื่อเป็นการแสดงการนมัสการนะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงกลองศึกเนี่ย ที่มันค่อยๆหายไปเนี่ยตอนนี้ได้กลายมาเป็นเสียงแห่งการสรรเสริญเสียงแห่งการสาธุการส่วนกษัตริย์โสโดมนะครับได้เสนอว่า ให้คืนคนให้นะครับส่วนทรัพย์สมบัติเนี่ยก็ให้อับราฮัมเก็บไว้นะครับฟังแล้วก็เหมือนจะคุ้มนะครับ แต่สำหรับอับรามเนี่ยสำหรับท่านเนี่ยเกียรติยศและพระนามของพระเจ้าเนี่ยสำคัญกว่าท่านจึงปฏิเสธนะครับท่านบอกว่าแม้แต่เส้นด้ายหรือสายรัดรองเท้าเนี่ยท่านก็ไม่เอานะครับแต่บอกว่าให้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 เว้นไว้นะครับส่วนที่เป็นของผู้ที่ร่วมรบเนี่ยก็แบ่งตามความเหมาะสมกันไปนะครับแต่สำหรับเองเนี่ยท่านเองเนี่ยท่านไม่เอาอะไรเลย นะครับเสียงฝีเท้าที่แยกจากกันในบทที่สิบสาม ระหว่างอับรามกับโลทเนี่ยได้กลายมาเป็นเสียงกลองศึกในบทที่สิบสี่การเลือกที่ราบเขียวชอุ่มได้พาโลทเข้าใกล้โสโดมและเมื่อเมืองนั้นสั่นคลอนนะครับแน่นอนว่าผู้ที่อยู่ใกล้ไฟเนี่ยก็ต้องร้อนก่อนแน่ๆนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าเนาะที่อับราฮัมก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลา ความกล้าหาญคุณผู้ฟังครับต้องมาพร้อมกับวินัย อับรามเนี่ยรู้จักวางแผนรู้จักการแบ่งกำลังนะครับและก็รู้จักหยุดเมื่อเป้าหมายนั้นสำเร็จเกียรติยศเนี่ยต้องมาเหนือผลกำไรนะครับ อับรามปฏิเสธทรัพย์จากกษัตริย์โสโดมนะครับเพื่อ ท่านจะได้ให้เกียรติทั้งหมดกับพระนามของพระเจ้า การนมัสการเกิดขึ้นท่ามกลางชัยชนะ คุณผู้ฟังครับพรที่แท้จริงมาจากพระเจ้า การตอบสนองคือการยกย่องและถวายด้วยใจขอบพระคุณ แล้วก็มาถึงตอนท้ายของ episode นี้แล้วนะครับ จากบทที่ สิบสาม ที่โลทเลือกเส้นทางสว่างไสว มาถึงบทที่ สิบสี่ ที่พายุการเมืองกลืนกินทุกสิ่ง แต่เรื่องยังไม่จบนะครับ พระคัมภีร์ยังพาเราเดินต่อ ขอพระเจ้าอวยพร แล้วพบกันใหม่ episode หน้ากับปฐมกาลบทที่ สิบห้า สวัสดีครับ